อู้อู้ปลาตะเพียนพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวโจ อู้ปลาตะเพียนปลาตะเพียนครับพี่น้องผมพุ่นน่ะ ปลาตะเพียนใหญ่ เอายกสละละ อู้พี่น้อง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 
<laughs> มันจะใส่ล่ะ
พี่น้องพี่น้องพี่น้องปาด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  สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี บ่าวบอยคนใช้ชาแนลพี่หัวเด่นที่อีสานครับผม มื่อนี้มาหมองไม้ละครับผม หมองไม้หมายไม้ครับพี่น้องโอ้
จักสิมันออก
โอ้ปลาน้อยไหม ปลาน้อยแบบหลายเลย
หลายมันก็สิได้เนาะ
ต้องไปเอาสะดุ้งแง่ไงวะ
โอ้ปิงปิงปิงอยู่ขาเจ้าไอ้โจ
ฮะ
นั่นนั่นนั่นฟังทางขวามือ
โอ้ย
บ่อีหลี
วาย ตัวใหญ่
ปิงข่าวตัวบางไงพี่น้องร้อยดงๆอยู่
เนี่ยอยู่นั่นนั่น
นั่นนั่นนั่น
หัวเหม็น
ใจละ
นี่
ใส่ ไม่ใส่
นี่น่ะ
ปิงข่าว มันเดี๋ยวระวังมันสิจอกับน้ำเกลือบูดเนอะคือข่อยมือนั้น
ลงอีกบ่
ฮะ ของไอ้โจบูดบ่แตกมันเป็นอย่างดอก
แต่ว่ามันจะมีหนามอยู่นี่
เอาปิงข่าวไง ปิงข่าวไง
อย่าไปเอาลงเด้ของของ
ปิง
แล้วบอกโยเจ้าคือเจ้าคือเอาขาลงขาแผลสัน
แล้วมันก็มุดเข่าหัน
นี่ปลา
โอ้ปลาครับปลาปลาปลาพี่น้องปลา
ปลาขาวหน้าก็มีเว้ย
เฮ็ดจังได๋เฮาจังสิยกได้
ตักมาไอ้โจ
ใส่มันอยู่ใส่
นี่มันอยู่มุมนี้แหละมุมนี้แหละ
บ่เด้อ
เอาอันนั้นมา
อันสักแล้วเนี่ย
ปลาขาวหน้าก็มีเด้
ปลา ปลากระมี่ปิงกระมี่พี่ กินข้าวแม่ปักใหญ่ได้พี่น้อง
เดี๋ยว น้ำน้ำออกจากนี้ก่อน
ใช่ละปล่อย
จักมันไปใส่บุรอบไปทางไหนบุ ปิงข้าวตัวบักใหญ่ แต่ว่าน้อยก็น้อยก็โตนที่ว่ามันกัดข่อยมือนั่นเด้อ ปลาขาวตัวนี้โอ้นึกว่าปลาปลาเข็งปลาขาวครับพี่น้อง อู้หู อู้พี่น้อง โอ้ย มัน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 
แช่ไว้
ว้าวมาแล้วมาแล้วปลาอูครับปลาอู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 ครับผมพี่น้องได้กินปลาอูแล้วครับมื้อแรง บ่แม่นว่ามื้อแรงไหมมื้อเที่ยงครับครับพี่น้อง มื้อเที่ยงมื้อเที่ยงครับ
ไปเอามันครบเปลี่ยนกันพ่ายไป ปลาใหญ่เลียนอยู่ฟังถูกไหม
ท่าน ท่านได้สะดุ้งอัน ท่านได้สะดุ้งอันผาแยงมากแห้งสิคักเลย
เก่ามันแล้วก็ว่า
มึงปิงครับผมพี่น้องปิงปิงปิงครับ
ถึงมาถ่ายเอาอยู่
ปิงข้าวใหญ่ครับปิงข้าวใหญ่ปิงข้าวใหญ่พี่น้อง เบิ่งในอ่ายเว้ย พุ่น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 มาท่านไหนมา
มันหดเขา
อือหือลงไปแล้ว ใช่ไร เร็ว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 
ซักไว้ซักไว้
เว้ยพี่น้อง
ซักไว้เอาไม้ซัก
แต่ก็ขี่แตกละ
โอ้ยมันไม่ได้ทีแตกง่ายๆเอาไม้ซักไว้ปล่อย
มันบ่ตายเด้อนี่ บ่บ่เอาขึ้นไปไว้ทั้งไมมันเดี๋ยวมันก็ไตลงมา
เติมลงมาน้ำมันนี่
บ่เร็ว
แล้วรถคันไหนไป
คุณนะ
เออโจโจโจปลาขาวได้นี่
ไอ้โจเขาลง
ปลาขาวหน้า
ไปยกปงฟังผุ่นมั้ง
ฟังไหน
นั่นเกียร์นั่นไหม
บอบอเบิ่งฟังนี่แหละพวกเราปลาขาวจบเห็นบอกพวกเรา
พี่น้อง
เป็นปุ่มไปปุ่ม
ปลาขาวครับปลาขาวครับอู้มีแต่ปลาขาวตัวงามครับพี่น้อง
ปลาซิว
ปลาขาวปลาขาวครับ ใส่เลยใส่เลย เอ้พี่น้องก็จะได้อูแล้วครับ ไก่ได้อูได้อูแล้ว
แง่งบ่
เออ
ขามันล่ะ
ขามันก็มาเอาตัวนี้ล่ะ
ฮะ
ขามันกันอยู่นี่ขามัน ขามันอยู่ใส่เหรอ
ว่าจากเด้อ
ขามันอยู่ใส่
ก็บ่แม่น
อยู่ไกลอยู่นั่นล่ะ
มันมันหักแล้วบ่
บอบอมันล่าสุดมันยังใส่ได้อยู่กระมัดอยู่นั่นล่ะ
บ่แม่นมัดตัวน้ำมัดอยู่น้ำมันมันบ่ได้พันอยู่น้ำอันนั้นบ่
เอาแล้ว
เฮิบนานได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วครับ มาแล้วมาแล้วพี่น้อง
นี่คือปลาซิว แบบนี้
สวัสดีอูครับเบโมครับผม
มันลอยมาเห็นปล่อยมันก็ลอย
ถือว่าถือว่าถือว่าโอ้มาแล้วหนึ่งตัว ปลากระดีปลากระดี
โอ้ ปลาเก๋งมันจะลงไปเบิดอ่ะเนาะ
ฮึบ
เห็นปิงอ่ะขั้นยองยอกแงแงก ถ้าเป็นขั้นอีหยัง
เพราะว่าปลิงมันมักสิมาก่อน้ำหยาสินะมันไปบ่ได้มันก็เป็นมาก่อเฟียน้ำหยา อิหยังเวลามันเห็นคนลงหรืออิหยังมันจังสิออกไป อู้อู้ปลาตะเพียนพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวโจ อู้ปลาตะเพียนปลาตะเพียนครับพี่น้องผมพุ่นน่ะ ปลาตะเพียนใหญ่ มาแล้วปลาตะเพียนครับปลาตะเพียน โอ้ สวยงามเลยครับผม พี่น้อง
บ่ใหญ่ปานใดพอดี
รุ่นเขาปล่อยกับรุ่นเขาปล่อยกับรุ่นนี่แหละกำลังใหญ่อยู่สา
พอดีปล่อย
อ๋อข้าเงียง ข้าเงียงข้าเงียง เจ้าจงรอดชีวิต ให้ไปถึงบ้านนะ จะไปลงสา ทั้งพุ่นกับสิมีอยู่ประจักไอ้โจเนาะ
อืม
ฟังทั้งพุ่น เพราะว่า มันมันเคยไปทั้งพุ่นเนี่ยเขายืนยกทั้งพุ่น
พุ่นน่ะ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 ปลา
บูดป่าหน่อย
อืม
บูด มันโดดเพราะว่ามันมีป่าใหญ่ขวนเนี่ยนะ เอายกสละละ โอ้พี่น้อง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 
<laughs> มันจะใส่ล่ะ
พี่น้องพี่น้องพี่น้องปาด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  อู้พี่น้องเอ้ย
หมู่หนึ่ง
บูดหมูหนึ่ง ปาดปาดทุปาดทุ
มันมาแต่ทางนี้ล่ะ
เออ ปาดที่ทุปาดที่ถัง โอ้หมูหนึ่งบักใหญ่หนึ่งครับผมโอ้ยเหียก็มี เชิบเชิบ โอ้มานมานครับผมพี่น้องครับ มานแล้วมานแล้วโอ้ โอเคครับผม
มันจะใส่วะ
ได้แน่อยู่ครับผม เบิ่งน้ำกันเลยครับผมฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอลเด้อนะครับผมเป็นกำลังใจให้บ่าวบอยคนใช้ชาแนล พี่ให้เรียนที่อีสานนี่เด้อโอ้ปลาสบท่องไอ้โจตักนี่ ดูแม่สิ มีแม่ไหม ปอดอ้อยสอยคือปล่อยอ้อยกลางกอบ่เฮิน บ่มีเด้อไอ้โจ อืมผักทันก็ทันครับเพราะว่าสะดุ้งมันห่าง ได้ไหม
ก็ยังหน่อยจนใหญ่ละ
โอ้ ร่วมกันร่วมกันครับจะไปเอาสะดุ้งที่อยู่ครับพี่น้องครับ ก็เดี๋ยวเก็บปลาพี่อูครับพี่น้องผม
เป็นยังน้อยจนใหญ่แล้ว
ก็เก็บค่อยเล่มไปครับ
รุ่นนี้มันสิใหญ่
แม่นอยู่ปลาชิวหางแดงมา
กำลังสะดุ้งแงมาก
ถูกไหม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 ไหมไอ้โจรจะไปพุ่นมึง ปลามันไปท่ออยู่พุ่น
เออนี่ของไผ่เด็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ห่วยอันนี้สร้างมีปีงเนาะ
แม่น
เป็นทักสร้าง คนน่ะเบิ่งมันมาเป็นหมู่เป็นหมู่ คนมันบริยานไว้เด้
ตอนที่ว่ามันเข้าไปในตีนข่อยนะโอ้ยเขาว่าโอ้ยหนูนำนำนิ่มนำแมนอีกแล้วเขาว่า ถอดบุ้ย โอ้ยไม่ต้องมีหัวขีดิน ปลาหน่อยแบบหลายครับพี่น้องครับ
อ๋อ เนาะที่กระปู
อู้อะไรอีกแล้วครับผมปลายังแล้วนะปลากระ ลูกปลาสลิดบ่
อืม
คือจังเป็นลูกปลาสลิดเมื่อกี้
มันอยู่ทางไหนป่า
ปลามันก็จะทอดมั้งสิแล้วนี่
แม่มันเวอร์มากอะ
อืม
ไก่มันไม่มีนอกนอนนอนมา
นู้ปูก็มีอู้ปูสองตัวไอ้จัว ปูสองตัวปูสองตัวไปดอน <laughs> โอ้ยเฮีย โอ้ปูสองตัว นั่นดินี่นี่นี่นั่นจับมันนี่จับมันนี่ เร็วเร็วเร็วกึ๊บนี่
ปูกับแม่เอาปูสองตัว
ปูสองตัวเลย
เอาไปใส่ไปใส่
นี่นี่เอาใส่นี่ละ ใส่เลยใส่เลย ไปดองไปดอง ปูมีตัวงามๆครับน้อง
มีเมียอยู่ประจำ
ไปล้างออกเขาไปใส่เกลือ ไปล้างแช่เกลือ ยกสะดุ้งถือปูให้พี่น้องเลย ปุ่นบู้ยโจ้ยปลาทั้งปุ่นเนี่ยก็หลายเถอะวะ ปลาทั้งปุ่นหลายอีหลีเด้โจ้เจ้าเบิ่งที่ ตาดตาดขึ้นเทละบาท
จังว่า จังว่าสะดุ้งเหมือนสะดุ้งย่างเอาไปลงทั้งหมด
อืมสะดุ้งยังพุ่นเอาพุ่นเอาเจ้าเบิ่งที่โจ้อยู่ข้างอัน อันน่ะเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อมันสิ หึหึของหยังเนาะบาดนี้ หึ ของหยังเนาะพี่น้อง ของหยังเนาะ
ตากระถือ ตะกี้คือบ่ของ
โอ้เปียกแล้ว มันยกไว้ปวดบ่อย มุมนี้ชายทำให้พี่น้องเบิ่งอาซี มืดแน่เด้อนะครับผมเพราะว่าอยู่ อยู่ใต้ห่มไม้ครับพี่น้องครับ ใต้ห่มกฐินณรงค์ครับ เดี๋ยวพี่พอดินเพิ่นไปเอาสะดุ้งอยู่ครับผมพี่น้องเพิ่นไปเอาสะดุ้งทีมายกเอาปลาน้อยครับ เดี๋ยวรุ่นไปน้ำกันครับ เออนี่นั่นนะไอ้โจมันลอยมาพุ่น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 ดิ มึงตีมันลอยมาปลาซิว
ไป ตัวใหญ่นี่ตัวน้อย
นั่นน่ะอู้ผุนกำลังลอยมาเต็มนึง
ตัวใหญ่อันบ่
อืมตัวใหญ่เติบอยู่
เอาละ
น่าจะเข่าแล้วน่าจะเข่าแล้ว ถือว่าพี่น้องถือว่าถือว่าอู้ตัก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  ได้ไหม สวยไหม ปลาซิวครับผมปลาซิว
ซิวหางแดงแต่ว่ามันเป็นหยัง เขาแล้วเขาแล้วเขาแล้ว
อู้อู้อู้
เขาแล้ว
อู้พี่น้องพี่น้องปลายังพี่น้องพี่น้องอู้
นี่น่าเรียบอีหลี
ความมวลซืนบ่ป่านี่ไผครับพี่น้อง <laughs> เออเอาไว้เรียบๆนี่ได้โจ นี่ได้อีกแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับ ความตื่นเต้นครับผมพี่น้อง แซวเนี่ยกะจะว่าเด้อพี่น้องครับผม
ย่านปิงกับพ่อนั้น
อืมยันปิงครับพ่อปังกันครับเบิ่งจะบาบ่อยบ่ลงน้ำครับขนาดใส่บูทด้วยครับบูทแตกครับ
ไม่ครับบ่
เดี๋ยวเด้อจอบเบิ่ง จอบเบิ่งปลาอยู่กันครับมันสิ ปลาสิแล่นมายังว่าได้มาไอ้โจอยู่เพิ่งนก น่าตักตัก ปลาขาวอ่ะปลาซิว ฝนฝนกำลังมาโจ
อ้าวคือจังสิมีเสียงหมาหาวว้า
เออ
แบบมันนอน
แม่นอยู่ สงสัยมันหนาวมันอยู่นี่ ได้อีกแล้วครับผมปลาซิวครับ ตัวงามเลยครับผม อู้เนี่ยเฮียใจ เป็ดปลาอูเลยเด้อครับผมพี่น้องคนนะ นะครับ ได้ปลาหลายตัวอยู่ครับผมนะครับ ได้แล้วได้แล้วครับผมพี่น้อง ปลาเมื่อกินแล้วครับ เข็ง เข็งเข็ง ไปทำกันครับพี่น้องผม อืมอืมโอ้ปลาหน่อยไหม สะดุ้งแยงพอดีเลยครับผม สะดุ้งแยงแบบดัดแปลงครับผมพี่น้อง พอดีเลยครับ
ปลากระไทยหน่อย
ฮะ
ปลาไทยหน่อย
เออแม่น ใช่แล้ว อืมปื๊ดปลาหน่อยไหมรอดหมดรอด คุณมองคุณไหมปลาซ้อนครับปลาหน่อย มันปลาหยา โอ้ยเนี่ย บ่ถือครับผม ลูกปลากระไทหน่อย ปลากระไทหน่อยสองตัว ปุ้ยโจ มันตายขึ้นมั่งหันมาหมูพวกไงเลย ลูกปลากระไทหน่อย
อืมปลาหน่อย
ปลาขาว
ปลา
ปลาขาวกับปลากระไท
ไม่ได้อยู่หรอ
อืม เอาไปท่าน มันเด็ดมาตัวนี้ อู้ปลาขาวครับพี่น้อง ปลาขาวน้อยครับ
ไทยน้อยไทยน้อย
ปลาไทยน้อยขาวน้อยปลากระไทยน้อย
แล้วก็ซิ่วหางลาย
มาบ่อยเขาจะ จับอีปู ไงครับอีปูกามกามโคงครับกามโคงไงเมื่อกี้ครับ ถ่ายพระท่านพี่น้อง
น้ำหลายจริงๆแต่บ่มีปลานะ แนวมันเป็น
ปลาตะเพียนน่ะสิลอยมาเรื่อยๆเนาะ
อืม
ปลาตะเพียนปลาสลิด มาคิดมา มันได้น้ำไหมน้ำไหลไหม
ปูยาเอ้ยลูกจุดยาสูบให้สูบเด้อมาหาปลาหากินตัวนี้ได้มันมัน
อือของอย่างอีกรอบบ่
โอ้ย
ปลาปลากระโดดมือหนึ่งมันเป็นป่วยแล้วก็
ครับพี่น้องครับบ่าวบอยสำหรับคลิปนี้ก็เสียไว้สำหรับสกอนเดอร์นะครับผม วันนี้ก็สิเอาสะดุ้งหน่อยไปลงครับสะดุ้ง ที่ไปลงเอาปลาหน่อยฟังคุณครับพี่น้องครับปูนครับผมพี่น้อง ปลาซิวครับ ที่พากันไปลงเอาปลาซิวฟังคุณครับ ฟังทอนะครับฟังอุ้มครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวบอยก็เสียไว้สำหรับสกอนครับฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อนครับเป็นกำลังแรงใจนะครับให้ บ่าวบอยขวัญชัย Channel พี่ห้อยดินที่อีสานเนี่ยเด้อฝากตอนพี่น้องไว้เบิร์ทุกหม่องทุกบ่อนครับฝากความฮักความแพงจากพี่จากน้องเนี่ยก็แล้วกันครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับผมสวัสดีครับ